ประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน โครงการอบรมพัฒนา ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาการอบรมครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาผู้ตัดสินให้มีความรู้ โดยการอบรมครั้งนี้มี
ชาวนิวซีแลนด์ และก็ ผู้ที่มีการ นาวาเอกทิติพรน้อยรัก รองเลขาวิทยากรที่มาจากต่างประเทศ สมาคมจักรยานก็ มีความตั้งใจ ปกติแล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะให้จัดวิทยากร มาก็คือความตั้งใจในการไปทำหน้าที่เนี่ย มันก็จะลดถ้าสามสิบแล้วเนี่ยการดูแลไม่ทั่วถึง พิจารณาเข้ามาแล้วเนี่ยหนึ่ง ท่าน เอาไว้เป็นผู้ตัดสินของสมาคมซึ่งประเภทถนนเนี่ย ค่อนข้างจะอบรมยากนะครับ บางบางปีไม่ได้ นั้นอันดับแรกเลยคือสิ่งที่อยากจะมอบให้ จุดประสงค์ของเรา สุขประเสริฐ นักปั่นจากสุพรรณบุรี แล้วก็ได้โควต้าไปโอลิมปิกแล้วหนึ่งคน เรากำลังจะลุ้นโควต้าจากจายอังสุธาสาวิทนะครับแล้วก็นำความรู้ ที่ได้นะครับ อีกสี่สถาบันที่จะมาร่วม การดูแลเด็กทั้งหมด การพัฒนาในเรื่องกายภาพ ท่าน เราร่วมมือกับจังหวัดมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราร่วมมือกับ มหา